สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ดูวันนี้ไมซีได้อะไรมา นี่เลย ดอกผักขี้เหล็กนะคะ ได้มา2แพ็คนะคะ แพ็คนี้ถุงนี้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย250 กรัมนะคะ250 กรัม ก็2 ขีดครึ่งอ่ะพี่น้องจ๋านี่ดอกผักขี้เหล็กนะคะ ประมาณ100 บาทค่ะ100 บาทบ้านเราเนาะค่ะเนาะ นี่ถุงละ100 บาทบ้านเรา ได้มา2ถุงนะคะ เดี๋ยวเรามาแกง วันนี้ไมซีจะแกงดอกผักขี้เหล็กครั้งแรกเลยค่ะพี่น้องจ๋ามันไม่มีขี้เหล็กเนาะมันไม่มีใบเขามีแต่ดอกเขามาแบบนี้เดี๋ยว ไมซีจะแกงดอกเขาครั้งแรกมาดูค่ะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวขอตัว ทำเอาไปต้มอีกรอบหนึ่งก่อนเด้อ ระหว่างที่รอผักขี้เหล็กต้มนะคะ เราก็มาทำหมูไว้รอจ้า เสร็จแล้วมาเตรียมพริกเตรียมหัวหอมโขลกพริกโขลกหัวหอมไว้ทำค่ะ ไว้ใส่เป็นเครื่องแกงนะคะ โขลกเครื่องแกงเสร็จแล้วนะคะ มีพริกมีหอมแล้วก็เอามาคั่วใส่กับหมูค่ะคั่วใส่หมูก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ใบมะกรูดใส่ ตะไคร้นะคะแล้วก็เกลือแล้วก็ชูรสนะคะแล้วก็ นี่เลย น้ำปลาร้าหน่อยนึงจ้าเดี๋ยวเราคั่วหมูให้สุกนะคะเดี๋ยวเราค่อยเอาผักขี้เหล็กหรือว่าดอกขี้เหล็กมาใส่จ้า นี่จ้ะ บ้านแม่ศรีเวลาทำแกงทำคั่วทำอ่อมเนาะค่ะเนาะก็จะเอา หมูหรือว่าเอาเนื้อสัตว์นะคะมาใส่กับคั่วมาคั่วใส่กับเครื่องแกงใส่เครื่องปรุงให้เขาสุกก่อนเนาะค่ะเนาะคือเราจะไม่ต้มน้ำเราจะไม่ต้มน้ำให้เดือดนะบางที่ เขาจะต้มน้ำก่อนแล้วก็เอาพวกหมูเอาเครื่องแกงใส่นะคะแต่ว่าบ้านไหมศรีคือเราจะเอาพวกหมูแล้วก็เครื่องแกงอ่ะมาคั่วกันให้เขาหอมก่อนนะคะแล้วค่อยเติมน้ำจ้าเดี๋ยวมาคั่วให้หมูสุกก่อนนะคะ ระหว่างรอหมูสุกนะคะไหมศรีก็จะเอานี่มาโขลกค่ะเอามาโขลกให้ เขา หยาบๆให้เขาละเอียดหน่อยนึงนะคะไหมศรี ชอบกินแกงขี้เหล็กแบบที่มัน ละเอียดละเอียดหน่อยนะคะเดี๋ยวเรามาโขลกนี่ก่อนนะคะ นี่ขี้เหล็กของเรา ละเอียดแบบนี้แล้วนะคะหยาบๆนะคะแล้วเดี๋ยวเราเอาไปใส่หม้อแกงจ้า หมูของเราก็ได้ที่แล้วนะคะนี่เอาแบบนี้หอมทั้งบ้านเลย นี่จ้าหน้าตานะคะ หน้าตาแกงดอกผักขี้เหล็กของเราค่ะเดี๋ยวรอให้เขาสุกนะคะ นี่แกงขี้เหล็กของเราได้ที่แล้วนะคะ สุกแล้ว แล้วก็ใส่นี่เลยจ้า ใส่ต้นหอมนะคะ มีไม่เยอะเราก็ใส่ไม่เยอะนะ ใส่เท่าที่มีค่ะพี่น้องจ้า อยู่เมืองนอก ทำง่ายๆเนาะค่ะเนาะ แม่ครัวไทยในเมืองนอกในต่างแดน ก็มีอะไรก็ใส่ไปค่ะพี่น้องจ๋า มีอะไรก็ใส่ไปนะคะ แล้วอีกอย่างใหม่ศรีเป็นคนชอบแกงขี้เหล็กที่แบบข้นๆ ใส่ข้าวเบือเยอะๆนะคะ แต่ว่าใหม่ศรีไม่มีข้าวเบือ ใหม่ศรีก็จะใส่นี่เลยจ้า นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวคนหน่อยๆๆ ก็จะเป็นแป้งนะคะ เป็นแป้งใส่ลงไปเลยให้เขาข้นๆนะคะ แป้งก็จะเป็นแป้งที่เขาใช้ทำขนมปัง ใช้ทำอะไรธรรมดาล่ะค่ะพี่น้องจ๋า นี่ที่ใส่ลงไปเมื่อกี้ไม่ใช่กะทินะคะ เป็นแป้งจ้า เราก็จะได้แบบนี้เลย แกงขี้เหล็กข้นๆแบบนี้เลยค่ะ นี่จ้า พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงผักขี้เหล็กของเรานะคะ แซ่บๆอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีเพิ่งเคยกินนะคะ ดอกผักขี้เหล็ก นี่ค่ะ นี่ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะ สด แต่ว่าเสียที่บ่มีข้าวเหนียวค่ะพี่น้องจ๋า ใหม่ศรีเพิ่งเคยกินครั้งแรกนะคะ แกงดอกผักขี้เหล็ก มาชิม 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 มาชิมก่อน แซ่บค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าเราก็ชิมแล้วแหละ แต่ว่าขมไปนิดนะ ขมไปนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้ เขาต้มมาแล้วแหละ แล้วเราก็มาต้มอีกรอบนึง ก็ไม่ได้ต้มนานเหมือนเราทำเองเนาะ แต่ขมไม่เยอะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บแซ่บเด้อ เอาชิมอีกคำหนึ่ง แซ่บมากค่ะ